หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทผมรับซื้อจริงรับซื้อเหรียญห้าบาทสมเด็จย่าแบบนี้จ่ายสดทันทีเหรียญละหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทใครมีเหรียญห้าบาทวาระนี้หยิบขึ้นมาดูด่วนเลยครับ
สวัสดีครับ ผมแบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณนะครับ รับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามกาน้ำชานะครับ รับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับ ของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับ ใครมีนะครับลอง add ไลน์ ไอ ดี มาเลยนะครับ S I B A N K ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม นะครับ หรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับ ร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านร้านเปิดทุกวันนะครับ
ผมรับซื้อจริงรับซื้อเหรียญห้าบาท สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องๆทุกท่านครับพบกับรายการมาเรียนรู้บริการยามเช้ากับผมแบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณทางช่องทางนี้นะครับช่องทางแฟนเพจ Facebook แบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณ FC ครับสวัสดีครับสวัสดียามเช้าเพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องๆท่านครับใครเข้ามาแล้วครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ครับวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญห้าบาทครับวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญห้าบาทสมเด็จย่าวาระนี้ครับแปดสิบพรรษาประกาศรับซื้ออย่างแท้จริงครับในราคาเหรียญละหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทฟังไม่ผิดครับเหรียญละแสนห้าใครที่พบเจอเหรียญห้าบาทแบบนี้อย่าพลาดอย่าปล่อยผ่านด้วยประการทั้งปวงครับเพราะคุณอาจจะเอาเงินแสนห้าไปวางโดยที่คุณไม่รู้คุณค่าและทำให้เหรียญเหล่านั้นครับเสื่อมสภาพลงมาได้เพราะว่าเหรียญแบบนี้ครับพี่จ๋าบอกให้นะเป็นเหรียญที่บอบบางมากๆอ้าวใครที่ดูอยู่ณขณะนี้ครับคุณมีเหรียญห้าบาทที่เป็นรูปสมเด็จย่าแบบนี้คุณจงหยิบขึ้นมาดูนะครับเหรียญละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทสวัสดีพี่มิตรครับ FC ไต้หวันครับสวัสดีพี่สิริภพหนุ่มครับ FC นิวยอร์กครับสวัสดีพี่รัชพงศ์ครับจากปทุมครับ สวัสดีพี่นุสวัสดีพี่วัชรินทร์ครับสวัสดีน้องธีรพลครับสวัสดีพี่ใหม่จากร้อยเอ็ดจ้าสวัสดีพี่โบจากสระบุรีนะครับสวัสดีพี่สถาพรงามเจริญครับสวัสดีพี่กานิกาพี่อัมเพาสวัสดีพี่มณีจันบัวครับอ่ะเรามาดูกันนี่คือเหรียญห้าบาทรัชกาล ห้าบาทสมเด็จย่าเป็นพระแม่ของรัชกาลที่เก้าใครเคยเห็นเหรียญห้าบาทแบบนี้บ้าง ใครเคยเห็นพิมพ์คำว่าเคยเห็นแล้วกดหัวใจรัวๆมาครับพี่จ๋าฟังนะไม่ใช่เหรียญห้าบาทรุ่นนี้ทุกเหรียญจะขายได้อนละแสนห้าเหรียญห้าบาทที่เอามาขายละแสนห้ามีความที่หายากเป็นพิเศษครับอ่ะใครที่เคยเห็นเหรียญห้าบาทรุ่นนี้พิมพ์เคยเห็นแล้วกดหัวใจรัวๆมาครับสวัสดีพี่ๆทั้งห้าร้อยท่านครับ สวัสดีพี่โอติปักใต้เมืองคอนพี่พิมพ์พี่กนิกาครับสวัสดีครับสวัสดีพี่สมรักสวัสดีพี่สุรีรัตน์พี่หลังสวัสดีครับพี่พิศลาบอกว่าไปขายที่ร้านได้ไหมมาขายที่ร้านได้ครับแต่พี่พิศลาต้องดูให้จบนะเพราะว่าเหรียญห้าบาทรุ่นนี้ ไม่ใช่ทุกเหรียญจะขายได้สวัสดีพี่สุทัศน์หมื่นภักดีครับสวัสดีครับพี่อ่ะพี่จ๋าและผมขอชี้แจงเกี่ยวกับเหรียญกาญจนาภิเษกหน่อย มาใครที่อยู่ณขณะนี้ครับพี่จ๋ามีเหรียญห้ารุ่นนี้ เคยเห็นพิมพ์เคยเห็นครับแล้วกดหัวใจรัวๆมานี่พี่อย่าลืมนะบ้านใดนะครับมีพระเครื่องนะครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณยินดีรับซื้อนะครับไม่ว่าจะเป็นพระเก่าพระใหม่พระกล่องนะครับหรือว่าจะเป็นพระสมเด็จพระเนื้อดินครับพระขุนแผนแบบนี้พระเหรียญพระเก่าพระใหม่ติดต่อผมมาได้เลยนะของแบบนี้นะครับคุณมีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินแสนเงินล้านนี่อันนี้เป็นพระพุทธชินราชอินโดจีนครับปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบห้านี่แจกทหารไทยไปรบทหารไทยจึงได้ชื่อว่าเป็นทหารผีครับนี่มีหลากหลายรุ่นมีหลากหลายทรงเพราะสร้างด้วยจำนวนเยอะมากๆบ้านใดมีนะครับแบบนี้องค์หนึ่งหลักหมื่นนะมีโค้ดองค์หนึ่งหลักหมื่นถึงองค์หนึ่งหลายๆหมื่นนะครับใครมีพระเครื่องเหรียญหลวงปู่ทวดเต่าหลวงปู่หลิวเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขามันอิฐพระปิดตาหลวงปู่โตะมีแบบนี้มีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินแสนเงินล้านนี่ร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณนะครับตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยครับสาขาศรีย่านปะ ดูฮะสวัสดีทุกท่านครับอ่ะพี่ดูเหรียญนี้ก่อนวันนี้รีบไปนะครับวันนี้รีบไปนะครับมีประเด็น มี FC ของเราหลายๆท่าน มีพี่น้องของเราครับไม่เข้าใจ แล้วก็ไม่คิดที่จะขนขวายศึกษาเฮ้ย เหรียญสิบบาทกาญจนาภิเษกที่มีราคา เหรียญละคุณฟังผมนะเหรียญละ ห้าพัน บาท เนี่ยขอบพระคุณพี่โอติครับเหรียญละ ห้าพัน บาท ใครมีเหรียญสิบบาทกาญจนาภิเษกแบบนี้ พิมพ์คำว่ามีแล้วกดแชร์ไปครับ ใครมีพิมพ์มีแล้วกดแชร์ไป เหรียญละ ห้าพัน ซื้อจริงนี่ add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอครับ สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีพี่โกโมพี่โกเมนครับสวัสดีพี่สมชัยพี่สุรศักดิ์สวัสดีครับพี่ธีรยุทธ์สวัสดีครับพี่ทองสาสวัสดีพี่ดวงพรสวัสดีครับนะครับพี่เมษาสวัสดีค่ะอ่ะใครมีพิมพ์มีแล้วกดหัวขอบพระคุณครับใครมีพิมพ์มีแล้วกดหัวใจรัวๆมานี่ นี่พี่โอติก็บอกว่าไงบางคนดูไม่จบ แล้วทึกทักว่าขายได้โหนี่แหละพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้ยพี่โอติเสื้อสวยจัง เสื้อสวยจังพี่โอติใครได้รับเสื้อแล้วนะครับใส่โชว์แบบพี่โอติบ้างนะครับขอบคุณพี่โอติปากใต้เมืองคอนครับขอบพระคุณครับอ่ะใครที่คิดว่าตัวเองมี พิมพ์มีแล้วกดแชร์ไปครับใครแชร์แล้วพิมพ์แชร์แล้วให้ผมหน่อยเสื้อ อ่ะไม่อยากจะบอกเอาอย่างนี้ใครมีใครอยากแชร์แชร์ไปแล้วกันอ่ะกดแชร์มาระหว่างรออีกหนึ่งนาทีครับใครมีพิมพ์มีมา ไปแล้วแล้วอยากจะบอกว่าเฮ้ยของแบบนี้เมื่อคุณมีอ่ะสามารถขายเราได้สามารถเปลี่ยนเป็นเงินสดที่เราได้ มีแบบนี้อยากจะขายเนี่ยคุณฟังผมนะครับดูให้ดีนะฮะนี่พี่จ๋าแล้วฝากหน่อยบ้านใดมีเหรียญจีนแบบนี้เหรียญจีนแบงค์จีนบ้านใดมีอยากจะขายคุณติดต่อผมมาฟังนะครับเหรียญหนึ่งอย่าขัดอย่าล้างอย่าเช็ดอย่าถูอันละสี่พันถึงอันละสามแสนครับ อันละสี่พันถึงอันละสามแสนบาทใครที่มีแบบนี้ติดต่อมานี่พี่จ๋ามีแบบนี้ติดต่อมาหรือว่าบ้านคุณมีแบบนี้ครับเครื่องกระเบื้องถ้วยโถโอชามประเภทต่างๆนี่ถ้วยชามเบญจรงค์หรือว่าจะเป็นภาชนะเงินที่ถมด้วยทองแบบนี้เรายินดีรับซื้อแล้วจ่ายด้วยเงินสดบางบ้านมีแบบนี้เยอะๆเนี่ยเครื่องเบญจรงค์เนี่ยเครื่องกระเบื้องเนี่ยพระพุทธรูปเนี่ยบ้านใดมีของเหล่านี้อยากจะขายนะครับ add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอแล้วส่งรูปมาประเมินราคาได้เลยเนี่ยของเหล่านี้มีมูลค่ามากกว่าที่ทุกท่านคิดหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านครับหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านมีแบบนี้ติดต่อมาได้เลยนะขอบพระคุณครับนี่เดินทางหยิบของท่านแล้วเดินทางมา นี่ครับขอบพระคุณครับอ่ะดูครับนี่คือเหรียญสิบบาท รัชกาลที่เก้า พระราชพิธีกาญจนาภิเษกนะครับหลายหลายท่านมีอยู่ที่พิมพ์มีมาขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านครับอ่ะ ดูครับสิบบาทเหรียญนี้เมื่อทุกคนหยิบขึ้นมาครับ เหรียญเนี้ย มีรูปช้างสองตัวปรากฏอยู่บนเหรียญคุณเห็นนะครับมีรูปช้างสองตัวปรากฏ แล้วเหรียญนี้ครับสร้างขึ้นปีพศอะไรครับ ใครอยู่ตรงนี้พิมพ์บอกผมหน่อยเหรียญสิบบาทเหรียญนี้สร้างขึ้นปีพศอะไรครับ เนี่ยอย่างที่บอกฮะแบบนี้ ดูจุดแรกเป็นปีพศตามนี้มีรูปช้าง แล้วเดี๋ยวรอดูครับ รอดูจุดจ่ายเงิน นะครับปีพศอะไรครับสวัสดีทุกท่านครับพี่ภาวิไลบอกอยากได้ไลน์นี่ไลน์ ไอ ดี อยู่ตามหน้าจอครับแล้วบอกก่อนนะร้านแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณประเมินราคาฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวสวัสดีพี่วุฒิหลังวังครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียว สวัสดีพี่สุพัฒน์หมื่นภักดีครับสวัสดีครับพี่ชาย อ่ะ ปีพศอะไรจ๊ะดูกันชัดๆไปครับไปครับวันนี้รีบไปนะครับมาดูฮะ นี่คือเหรียญสิบบาทครับ รัชกาลที่เก้า สร้างขึ้นเมื่อไม่กี่ปีนี้เองเห็นไหม เห็นไหมครับสวัสดีทุกท่านครับอ่าดูฮะ นะครับสวัสดีพี่วันธนีครับ มาเลย FC ท่านใดที่เข้ามาแล้วทักทายด้วย กดไลค์รัวๆให้ผมด้วยนะครับเหรียญสิบบาทอนละห้าพัน อ้าวหลายหลายท่านเฮ้ยฉันมี พี่จ๋าใครที่ว่าคิดว่าตัวเองมี คุณจงดูคลิปนี้ให้จบ เหรียญสิบบาทอนละห้าพันเหรียญห้าสมเด็จย่าแบบนี้อนละแสนห้า สวัสดีพี่สุพนึกครับขอบพระคุณไลค์รัวๆครับ นะครับใครไลค์รัวๆขอให้พี่ๆเฮงๆรวยๆครับอ่ะเรามาดูกันครับนี่คือเหรียญสิบบาท รัชกาลที่เก้า เมื่อทุกคนหยิบขึ้นมาครับพบแล้วว่าที่เรามีที่บ้านเป็นเหรียญสิบบาทที่ระลึกวาระนี้ เห็นไหมครับขอบคุณครับไลค์รัวๆครับใครยังไม่ได้แชร์แชร์ไปฮะ บอกให้ใครแชร์แล้วโชคดีพูดแค่นี้ดูนะครับสิบบาทรัชกาลที่เก้าเมื่อคุณหยิบขึ้นมาครับแล้วคุณดูซ้ายดูขวาแบบนี้คือแบบธรรมดา เห็นไหมครับแบบนี้คือแบบธรรมดาอ่ะเรามาดูเหรียญต่อไปอันนี้ ไม่ธรรมดา อ่ะดูนะครับสภาพใหม่ๆเหรียญละ สองพัน สวัสดีพี่นิชาภาครับสวัสดีครับอ่ะหยิบเหรียญของท่านขึ้นมาดูแล้วคุณหมุนแบบนี้ฮะ ดูนะครับนี่คือเหรียญสิบบาทกาญจนาภิเษกแบบพระเศียรขวาง เห็นไหมครับพระเศียรขวางดูยังไงว่าแบงค์เอ้ย จับแบบนี้ แล้วหมุนแบบนี้ หนึ่งเหรียญของคุณนะครับเหรียญละ หนึ่งพัน ถึงเหรียญละ สามพัน บาท คุณมีปุ๊บคุณติดต่อผมมาได้เลยหลายหลายท่านครับพี่น้องของเรามีเหรียญสิบแบบนี้อยู่โคตรเยอะ บางบ้านมีน่าจะสามร้อยถึงห้าร้อยนะเอาใครที่มีแบบนี้เนี่ย พี่วุฒิแชร์แล้วขอบพระคุณครับพระเศียรขวางแบบนี้ มีราคามากกว่าที่ทุกท่านคิดแล้วเหรียญต่อไปครับ เนี่ย เหรียญเนี้ย พี่จ๋าคุณฟังนะมีราคา เหรียญหนึ่งห้าพันบาท อ้าว สิบกาญจนาปีสามเก้าเหมือนกันเห็นป่ะ มีรูปช้างสองตัวปรากฏ คุณฟังนะครับหยิบขึ้นมาแล้วคุณจับแบบนี้แล้วคุณหมุนนะ หนึ่งเหรียญแบบนี้ครับราคามันแปรเปลี่ยนไปได้เลย เหรียญละห้าพันครับพระเศียรขวางขายได้ครับพี่สุพนึกครับ เห็นไหมจับเหรียญสิบในลักษณะแบบนี้แล้วคุณหมุนครับ เป็นพระเศียรขวางแบบนี้ อันละห้าพัน มีปุ๊บอยากจะขายติดต่อผมมานะครับอย่าลืมนะพระเศียรตรงแบบนี้ยังไม่มีราคา เห็นไหมครับพระเศียรตรงแบบนี้ยังไม่มีราคาอ่านี่ดูพระเศียรขวาง เห็นไหมครับแล้วผมเนี่ยมีเป็นร้อยๆเหรียญ เพื่อเป็นเครื่องยืนยันสวัสดีพี่วันเพ็ญครับ เพื่อเป็นเครื่องยืนยันกับทุกท่านว่าเฮ้ยของแบบนี้มันมีเยอะจริงๆครับอ่ะเรามาดูเหรียญห้าบาทกันดีกว่า เหรียญห้าบาท ที่ระลึกสมเด็จย่าแปดสิบพรรษา อันละ แสนห้า เหรียญละหนึ่งแสนห้าหมื่นบาท มีอยากจะขายติดต่อมาพี่วีลาวันแชร์แล้วขอบพระคุณครับ พี่สายยนต์สวัสดีครับ อ่ะพี่จ๋าบ้านใดเนี่ยดูไลฟ์ผมอยู่มีพระเครื่องอยู่ที่บ้านพระเก่าพระใหม่พระกูพระกล่องมีอยากจะขายคุณสามารถติดต่อผมมาแอดไลน์ ไอ ดี ได้ตามหน้าจอครับส่งรูปพระของคุณมาประเมินราคาไม่ว่าคุณจะมีแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามครับพระเครื่องพระบูชามีแล้วอยากจะขายติดต่อมานี่มีเหรียญจีนแบบนี้เนี่ยตามหน้าจอพี่เห็นมาอันละ สี่พัน ถึงอันละ สามแสน อันละ สี่พัน ถึงอันละ สามแสน บาทมีอยากจะขายติดต่อมาพระเครื่องเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามครับปะดูกันครับนี่คือเหรียญห้าบาท สัญลักษณ์เป็นรูปสมเด็จย่า อ่าดูนะครับสัญลักษณ์เป็นรูปสมเด็จย่าที่ระลึกแปดสิบพรรษา สวัสดีพี่รัชพลครับ เมื่อพี่หยิบขึ้นมาสวัสดีพี่โรจน์เตาปูนสวัสดีครับพี่ชาย ดูนะครับห้าบาท วาระนี้แปดสิบพรรษาสมเด็จย่าบางเหรียญแบงค์รับซื้อเหรียญละแสนห้า บางเหรียญผมรับซื้อเหรียญละแสนห้าอ่ะคุณดูนะครับเหรียญห้าเหรียญนี้ครับ สร้างขึ้นปีพศอะไรครับ ค่อยๆดูค่อยๆจำค่อยๆปฏิบัติ ค่อยๆดูค่อยๆจำค่อยๆปฏิบัติ สวัสดีทุกท่านนะครับอ่าดูนะครับปีพศอะไรครับ ต้องดูให้รู้ดูให้กระจ่างนะฟังนะไม่ใช่ทุกเหรียญจะขายได้ อ่าไม่มีใครเห็นปีพศเลยเลย เหรียญห้าปีอะไรครับ ตายแล้วเนี่ยเดี๋ยวพอปุ๊บ มีฉันมีพี่มีข้ามีกูมีแต่มึงไม่ซื้อคือคนที่โกหกหลอกลวงตรรกะแบบนี้มันใช้บ่ได้กา มันใช้บ่ได้นะครับมันใช้ไม่ได้นะครับดูนะครับ ปีพศที่ทุกท่านเห็นคือปีพศสองพันห้าร้ ยี่สิบสาม นี่คือเหรียญห้าบาท สมเด็จย่าแปดสิบพรรษา หลายๆท่านครับดูนะครับมีเหรียญห้าบาทแบบนี้อยู่ด้านหน้าเขาจะเขียนว่าไงอ่ะพี่ๆดูนะครับค่อยๆดูนะนะครับสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชชนนีพระชนมายุครบแปดสิบพรรษาพี่ทองสาแชร์แล้วขอบพระคุณครับใครแชร์แล้วพิมพ์บอกผมด้วยนะครับใครแชร์แล้วพิมพ์บอกผมด้วยผมไม่อยากจะบอกว่ามีของแจกเอาอย่างนี้แล้วกันใครแชร์แล้วพิมพ์แชร์แล้วนะครับขอบพระคุณครับดูนะครับห้าบาทสมเด็จย่าวาระนี้หลายๆคนทราบไหมครับมันจะมีแบบบางเหรียญ สวัสดีพี่นงนุชครับ FC อ้อมน้อยครับจะมีบางเหรียญที่สามารถขายได้ในราคาเหรียญละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทแต่ต้องเป็นเหรียญที่สภาพสวยๆเท่านั้น ย้ำนะครับต้องเป็นที่สภาพสวยๆเท่านั้นใครที่ดูคลิปนี้อยู่ใครที่ดูไลฟ์นี้อยู่มีเหรียญห้าบาท ที่ระลึกแบบนี้คุณดูตามนี้ครับอ่ะทุกคนดูฮะนี่คือเหรียญห้าบาท สมเด็จย่า นี่ เห็นไหมจ้าพี่จ๋าเห็นไหมครับแบบพ่นทราย ดูนะครับเหรียญที่มีลักษณะพ่นทรายจะเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวผมหยิบให้คุณดู คุณดูนะครับเหรียญที่มีลักษณะของการพ่นทราย นี่เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งคุณจะได้เห็นแบบชัดๆไงสักครู่นะดูนะครับเหรียญที่มีลักษณะการพ่นทรายคุณเห็นไหม นี่นะครับตัวหนังสือจะเป็นด้านๆเห็นไหมพื้นเนี่ยจะขัดเงาเป็นกระจกแล้วตรงนี้ครับพระบรมรูปครับจะเป็นรูปแบบด้านๆแบบเนี้ย เห็นป่ะทั้งด้านหน้าและด้านหลังเหมือนกับเหรียญห้าบาทที่ผมตามหาครับ เป็นเหรียญห้าบาทสมเด็จย่าแบบขัดเงาพ่นทราย เห็นไหมครับเป็นโลหะแบบขัดเงาพ่นทรายแบบธรรมดาแบบนี้ครับ FC ดูไว้เลยนะเป็นแบบธรรมดาที่ไม่ใช่ขัดเงาราคาจะไม่แพง เหรียญที่เราประกาศรับซื้อครับคือเหรียญห้าบาทที่หายากแบบนี้ เป็นแบบพ่นทรายย้ำนะครับเป็นแบบพ่นทรายเหรียญละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ใครที่มีเหรียญห้าบาทแบบนี้ หยิบขึ้นมาดูครับอ่ะพี่จ๋า capture ครับใคร capture แล้วกดเลขหนึ่งแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อย นะครับใคร capture แล้วกดเลขหนึ่งแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับสวัสดีพี่ชุ่มก่อแก้วครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับอ่ะใครที่ capture แล้วกดเลขหนึ่งครับ นะครับขอบพระคุณครับดูขัดเงาพ่นทรายสิครับดูนะครับนี่ตามรูปเลยจ้ะตามรูปเลยนะครับมาใครที่ดูอยู่นะขณะนี้ติดต่อมานี่ตอบคนนี้หน่อย ตอบคนนี้หน่อยเขาชื่ออะไรไม่รู้เนี่ยแต่ผมเห็นแวบๆคุณอะไรเนี่ยนี่เขาจะได้เห็นหน้าคนพี่คนนี้ด้วย นะครับคุณ สวักอะไรวะดูอ่านไม่ออกผมด้อยภาษาอังกฤษครับคุณสุวกุลเขาบอกว่าเสียเวลาจริงๆเอาตรงๆนะครับพี่สุวกุลครับ พี่พี่สุวกุลพี่พี่ฟังน้องนะอ่ะดูตามหน้าจอเราจะได้คุยกัน พี่ฟังน้องนะครับพี่สุวกุลผมไม่ได้บีบบังคับให้พี่สุวกุลมาดู พี่สุวกุลนะครับรบกวนออกจากบ้านของเราไป อธิบายแบบช้าๆชัดๆคุณยังไม่เข้าใจเลย หากผมอธิบายรวบรัดไปเนี่ยผมถามคุณสุวกุลหน่อยคุณจะรู้ไหม นะครับหากคุณไม่อยากดูคุณก็ออกไปจากบ้านของเราอย่าทำให้ FC ของเราพี่ๆน้องๆของเราหลายๆคนเสียอารมณ์และคนใจเห็นหน้าคุณแบบนี้ที่ใส่แมสเนี่ยอีกเป็นล้านๆคนไม่อยากดูไม่ต้องดูกดออกไปครับขอบพระคุณครับอ่ะอย่าลืมนะนี่พี่โอติบอกว่าไงอ่ะดูพี่โอติไม่ต้องดูสิขอบพระคุณครับสวัสดีพี่เจริญครับ สวัสดีพี่เจริญครับอย่าลืมนะครับเหรียญห้าบาทสมเด็จย่าแบบนี้หากคุณมีแบบพ่นทรายตามรูปแบบนี้ ผมรับซื้อนะครับพี่สุปนึกบอกว่าอายเขาเห็นไหมผมรับซื้อนะครับเหรียญละแสนห้า ใครมีแบบนี้ติดต่อผมมาได้เลย add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอครับส่งรูปของคุณมาประเมินราคาได้เลยจ้านะครับป้าแกเป็นน้ำล้นแก้วเนี่ยเห็นป่ะพี่สตังบอกนะครับอ้าวใครที่ดูสวัสดีพี่สัตวัฒน์ครับใครที่ดูอยู่ณขณะนี้แล้วที่บ้านคุณมีเหรียญแบบนี้ หยิบขึ้นมาดูครับ คุณอาจจะโชคดีแล้วอาจจะขายได้ในราคา หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทใครที่มีของเหล่านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นแบงก์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามนะครับพระเครื่องพระบูชาคุณมีอยากจะขาย add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอครับส่งรูปของคุณมาประเมินราคาของที่คุณส่งมามีราคาเราจะรีบตอบกลับทันทีครับแต่ถ้าเกิดที่ของที่เพื่อนๆพี่ๆส่งมายังไม่มีราคากราบขอประทานอภัยครับขออนุญาตเปิดไลน์ดูอย่างเดียวไม่ได้ตอบเพราะเนื่องจากไลน์ที่คุณคุณคุณส่งมาเนี่ยมันเยอะมากผมตอบไม่ทันครับวันนี้นะครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณขอลาพี่ๆทุกท่านไปก่อนพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมแบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ไอ ดี มาเลยนะครับ แอท ไอ บี เอ เอ็น เค ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านร้านเปิดทุกวันนะครับ